อืมเฮ็ดคลิปก็ต้องกินนำเขาบอกว่ากินได้ เดี๋ยวทุกคนจะบ่เชื่อแม่นบ่เปิดสิเถียง
No.
อืมมึงซอยแน่กินไข่นะดูเออ
<laughs>
เนี่ยทุกคนจ๋าออฟมาเจออันนี้ค่ะ มาเจอไอ้นี่ใบบัวบก <laughs> ออฟเห็นคนไทยเพิ่นเอิ้นเด้เมืองอันนี้กินได้เด้เนี่ยมันจะมีดอกสีเหลืองๆแบบนี้เด้เนี่ย แต่ว่าคนเยอรมันนะจ๊ะคลิปของคนเยอรมันเนาะเพิ่นบอกว่า ถ้าจะเก็บกินอ่ะ ต้องเก็บตอนที่ว่ามันยังบ่มีดอก มันจะได้บ่รู้สึกเผ็ด เออ แต่ว่าเนี่ยจะกินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ ไอ้ตัวนี้เฮาสิลองไปลองเมืองบ่ <laughs> เก็บไปลองเมืองบ่น้อแต่ว่าภาษาเยอรมันสิออฟสิขึ้นให้เด้อจ้ะเด้อว่ามันเอิ้นว่าหยังเด้อ เดี๋ยวออฟสิลอง นิดๆหน่อยๆ ได้ผักลืมผัวมาแล้วก็เอาใบบัวบกไปกินช่ำใจเนาะ กินผักให้ลืมผัว กินผักลืมผัวให้ลืมผัว แล้วก็กินใบบัวบกแก้ช้ำใจ ช้ำใน โอ้ย อย่าว่าถอน <laughs> เอาเว้าไปซื่อเด้อเว้าเล่นซื่อดอก มึง คือเป็นคนเก็บผักบ่เป็นน่ะ เออหยุมได้อย่างเดียวเด้อเนี่ยบ่รู้ว่าสิเก็บเอาแบบใดแหม เอาแค่เอาไปลองซิมเมืองขนาดลองซิมนี่ทุกคนจ๋า <laughs> โอ้ยอยากหัวเจ้าของเด้ลองซิมเด้นี่บัดเทื่อมันแซ่บ เออ เอาไปอีกก่อนเด้อ มึงหยุมเอาเลยอ่ะ เออ มึงยอดมันยอดอ่อนๆเนาะ ออฟสิลองเอาไปกินกับตำแครอทมึงเนาะจ้ะเนาะ เออ ซื้อแต่เอ่อบักหุ่งบ่ได้จ้า เพราะว่าช่วงนี้ร้านมันปิด มันเป็นวันนักขัตฤกษ์เนาะ มื้อเนี่ย ของเยอรมันน่ะ มื้อวานนี่ Ostern จ้า วันอีสเตอร์ ลูกสาวก็เกิดอุบัติเหตุอย่างที่บอกไป ไปโรงพยาบาล โอ้ยแทรมโอเคจ้า เดี๋ยวออฟจะขึ้นให้เด้อ ภาษาเยอรมันน่ะ อีหยังบัดเทื่อเอ่อคนมาใหม่เพิ่นอยากรู้ว่ามันชื่อว่าอีหยังสิได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะจ้าเนาะ โอเคจ้า สวัสดีอย่างเป็นทางการจ้า ทุกคนมาพบกับออฟอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ อย่างที่บอกจ้า ที่ว่าเฮาไปเก็บใบอันนี้มานี่แหม่ใบอีหยังเนาะใบบัวบก <laughs> เอาล่ะออฟไปเฮ็ดอันนี้แหละแจ่วทูน่าเมืองเฮ็ดเรียบร้อย
Mama.
ป่นป่นแห้งเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็แกงอ่อมใส่ใบอันคู่แฝดตำแยแหมเออ ที่เฮาไปเก็บหั้นนะเบิ่งแกงอ่อมแซ่บ ๆอืม
Mama, was du? Ich will mal ein Baumhaus haben mal.
เดี๋ยวมาม่าจะตัดให้ลูกนะ มึงมึงมึงจ้ะเนอะหุยทุกคนจ๋ามึง ออบเคยกินแล้วเว้าตรงๆ <laughs> กะแซ่บอยู่ฮ้อนอืม
Da!
รสชาติก็ปกติ
Da!
มันก็คือผักทั่วไปเนี่ยจ้ะ
Da!
เอาง่ายๆเลย มันกินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
Da!
อืมเมืองแจ่วโอ้ยเผ็ดอ่าเมืองเมืองใบอันนี้ ใบบัวบกเด้ขออนุญาตใส่มือคือเก่าฉบับเดิมอืมเฮ็ดคลิปก็ต้องกินน้ำเขาบอกว่ากินได้ เดี๋ยวทุกคนจะบ่เชื่อแม่นบ่เปิดสิเถียง
No.
นั่นเมืองนั่นอืมโอเคอยู่เด้ลูกสาวก็บอกน้ำแดงอืมอืมเป๊ะอยู่เด้อจ้าทุกคนจ๋า
Hm. Was? Was heißt, was heißt das?
อร่อยลูกอร่อย Schmeckt gut เมืองจ้า
Okay, Mama, der Ei war, weißt du, der, der Ei war fast beim Boden, da habe ich ihn sofort gefangen.
เป๊ะ โอเค โอเคลูกโอเคเมืองเอาใส่ทุกคนเมืองอันนี้อืมเสียงไหมผักผักอีหยังผักลืมผัว อืม <laughs> กินใส่ลืมผัวติแม่นบ่ลองมึงก็ดูบ่เทื่อลืมอีหลีอืมโอ้ยตายลูกไส้กินไก่ก่อนเด้อเดี๋ยวไก่สิอั่นเป็นหมันเพื่ออยากเมืองลูกชายออกแนวโอ้โอ้ยคักอีหลีเด้อเนี่ยอืมใส่เมืองมึงซอยแน่กินไข่โอ้ย
Ähm.
ผู้ใดก็ได้เอาไปเลี้ยงซอยแน่บ่ไหวจะเคลียร์ คักบ่เจ้า คักบ่ คักบ่เจ้า ผู้ดะ พูนดะ ผู้ดะ ผู้ใดเก็บ ผู้ใดเก็บ มาต่อจ้า ส้มผักเสี้ยนเฮายังบ่เบิดเด้ เบิ่งผู้ดะ นะ ลูกก็สิตีกัน
Mama!
จ้าลูก
Jimmy wollte mal meine, meine mich auch machen.
เจมี่นิดเอียชาอาวามาร์ค มังมังมัง ลูกไปเลย
Ähm.
ให้แม่ได้กินแซ่บๆแน่ลูก <laughs> บ่เคยได้กินข้าวแซ่บจักเทื่อเด้อ คันพ่อบ่อยู่น่ะ จั่งซี้ประจำ แบบให้เห็นแบบเรียลไทม์เลยจ้ะ เรียลไทม์เลย แบบนี้แหละจ้า มามากินกินกินต่อ ผักเสียน อยากคุยผักเสียนโชว์มันยังดอก ภูมิใจ กินได้กินได้เด้อ อืม กรอบมาก ก็ถึงผัก ผักเสียนนี่ออกมากที่สุดเลย
Mama, guck mal, schön, oder?
อืม แซ่เชิญลูก มาโชว์สิ มาโชว์ทุกคนสิ มา บอกให้เอื้อยมาโชว์น้องนอกสิมาโชว์หน่อย เอ้า ไง อืม
Uh. Oh.
แขนยังเจ็บอยู่มือสิพาไปหาหมอ อืม โอเค เจมี่ก็โชว์ วู้
Mama,
คู่
ich muss mal jetzt, jetzt, oh, oh, oh.
อือหือ อ่อมไก่ก็แซ่บ ตกลงมาแซ่บทุกอย่าง เพราะว่าหยัง หิว
Mama, gleich hast du das Bild mit dem Gefühl.
อือหือ อือหือ โอเค โอเค โอเค
Oh, mach, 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 gib, mach mal die beide schon. Ah.
อืม โอเค อ่ะ อ่ะ ย่างให้โชว์
Oh.
พอเป็นบาทให้อ่ะ โชว์ โชว์ โอเค มาม่าโชว์แล้วลูก
Gut.
อืม
Doch, hier dann. Ah.
อืม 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 อือหือ บัดทีนี้ ปอบลงเด้อ บัดทีนี้เด้อ ขออนุญาตด้วยจ้ะเด้อ
Wo hat Jimmy das kleine Ballon, Baby?
อื ม
Mama? Wo hat das Jimmy kleine Ballon?
มาม่าไม่รู้ลูก
Was heißt Ballon?
Weiß nicht.
Oh.
หายได้ไปทีนี้หายแล้วได้ไปทีนี้เอาเป็นอย่างอื่นได้ไปทีเด้อเป๊ะๆลูกเริ่มยากแล้วจ้าโอ้ยกินผักลืมผัวก่อน อยากลืมผัวอืมๆโอ๊ยโอ๊ยขออนุญาตได้จ้ะเด้อขันมันทุลักทุเลเป็นซี่จ้ะเอาแบบเรียลไทม์เลยบ่ต้องตัดต่อยากดอกเอาทุกเม็ดทุกอันอืมแม่ลูกอ่อนจะเข้าใจว่าเป็นจังไดโอ้โหเลี้ยงลูกผู้เดียวเนาะยุ่งสิแล้วอืมแบบอืม
Hm.
เมืองคุย
Hm, Mama, ich möchte mit dir
แซ่บเอามานั่งน้ำกันแล้วเมื่อกี้ให้ตีกันคักบอดูสิสวัสดีค่ะเร็วยาชาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้มือเพิ่นเจ็บ <laughs> สวัสดีบ่ได้
I, I,
แม่ขอโทษลูกแม่ลืม
da,
โอ้จ้าโอ้จ้า
B,
เออจ้าไป
B, da,
เออจ้า
A,
จ้า
up, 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 up.
หืมอ้ำอ้ำเหรอลูกอ้ำอ้ำเหรอยาชาไม่ไม่ทำ no no ไม่ทำไม่ทำค่ะอื
Können wir, können wir die Blume hier?
ม โอ้ เอานะดูเออหล่อละเออหล่อละโอ้
Mister Moon, Mister Moon, Mister Moon, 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 Mister Moon,
เอาละจ้ะเนาะทุกคน
Mister Moon,
ขอบคุณหลายๆเลยจ้าเด้อที่รับชมรับฟัง
Mister Moon, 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 Mister Moon,
อ๋อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ออมด้วยเด้อจ้าเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
Mister Moon, Mister Moon, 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 Moon.
อีชาสวัสดีเร็ว สวัสดีจ้า
Honey.
อุ้ยลูกสาวสวัสดีบ่ได้บ่เป็นหยังอ่ะเอียชาสวัสดีเร็วอ่ะเจนี่สวัสดีเร็วลูก sorry โอเค
Da.
<laughs> บ๊ายบาย เจมี่บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย